พับดอกบัวตูมแบบง่ายกันจ้า ใส่ริบบิ้นความยาว 70 เซน จากนั้นให้ขึ้นฐาน 4 แล้วก็ขึ้นฐาน 8 ฐาน 8 เสร็จแล้วให้เพื่อนๆพับเป็นแบบลูกส้มเด้อจ้า จากนั้นได้แบบลูกส้มสำเร็จรูปมาแล้ว ให้เพื่อนๆใส่เส้นที่อยู่ข้างล่างสุดนี่จ้า สอดเข้าไปด้านหลังนี่ค่ะ แล้วก็เส้นต่อมาก็ค่อยๆสอดไล่มาเรื่อยๆ มันก็สิได้เป็นลักษณะแบบนี้ละจ้า ให้เพื่อนๆสังเกตว่าหนึ่งช่องจะมีริบบิ้นออกเพียงแค่หนึ่งเส้นนะจ้า ถ้าช่องใดออกสองเส้นแสดงว่าเพื่อนๆสอดผิดเด้อจ้า ตอนสอดก็ค่อยๆสังเกตริบบิ้นไปนำค่ะ นี่ค่ะ หลังจากสอดได้ครบทั้ง 8 เส้นแล้วก็สิได้ลักษณะแบบนี้ ให้เพื่อนๆค่อยดึงให้กระชับจ้า ไล่วนดึงไปทีละนิดทีละนิดเลยค่ะเพื่อนๆ ดึงไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นกระชับ บ่ต้องดึงแน่นตั้งแต่ครั้งแรกเด้อค่ะ เดี๋ยวริบบิ้นจะพับ เทคนิคง่ายๆสำหรับการเฮ็ดเหรียญโปรยทานก็คือว่าเพื่อนๆอย่าดึงริบบิ้นแน่นจ้า ได้แบบนี้ครบทั้งสี่เส้นตามที่เราต้องการแล้ว ต่อไปเรามาสอดเก็บด้านหลังค่ะ โดยการสอดริบบิ้นไปตามลายแบบนี้จ้า ข้อดีของดอกบัวก็คือว่าขึ้นสต็อกไว้ได้จ้า